เหรียญ5 บาท ที่ระลึกนะคะป้านาถรับซื้อต้องคละวาระมาค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ7 บาทเท่านั้นนะคะ บางคนก็อาจจะโอ้ยทำไมให้ถูกจังซื้อถูกจังเลยให้น้อยเกิน ไม่ขายดีกว่าดีค่ะไม่ขายดีกว่าจริงๆค่ะไม่ขายดีกว่าป้านาถชอบนะคะถ้าใครบอกว่าไม่ขายดีกว่านี่จริงๆถูกใจมากเลย คือถ้าคุณบอกว่าไม่ขายดีกว่านะคะเท่ากับคุณเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณไม่ขายคุณก็คงเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานดูนะคะเป็นสมบัติของแผ่นดินให้ลูกหลานดูก็มีประวัติเรื่องราวบอกเล่าให้ลูกหลานฟังแล้วนะคะถ้าคุณขายมา ขายให้ใครก็ได้นะคะถ้าคุณไม่เก็บ นะคะ วนไปวนไปถ้าเกิดไปวนเข้ากรมเมื่อไหร่นะคะกรมหลอมทันทีนะคะ ถ้าวนเข้ากรมนะคะเหรียญจะถูกนำไปหลอมทำลายเพราะฉะนั้นนะคะป้านาถจึงอยากให้ทุกคนเก็บที่คนบอกว่าไม่ขายดีกว่านะป้านาถถึงได้บอกว่าชอบไง ค่ะ เหรียญนะคะ เหรียญ5 บาท ที่ระลึกนะคะเหรียญ5 บาทที่ระลึกคละวาระค่ะรับซื้อเหรียญละ7 บาทนะคะเหรียญ5 บาทคละวาระเนี่ยค่ะคละมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเหรียญตัวแพงนะคะป้านาถแยกให้นะคะถึงจะปนมาป้านาถก็จะเอาอีกราคาหนึ่งนะคะให้อีกราคาหนึ่งจะไม่ซื้อราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นเหรียญแพงก็คือลูกเสือ5 บาทลูกเสือนะคะ ก็เหรียญหนึ่งจะประมาณ300 300 ถึง 400อะค่ะโดยประมาณนะคะจำไม่ได้ละไม่ได้ซื้อนาน นะคะ5 บาทลูกเสือ จะแพงนะคะแล้วก็สยามมินค่ะ สยามมินนะคะ5 บาทสยามมิน สยามมินก็แพงนะคะสยามมินก็จะเป็นเหรียญนี่แหละค่ะเหรียญ50พระชนมพรรษาเนี่ย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนแต่ด้านหน้าตรงภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยเขาจะเขียนว่าสยามมินค่ะนะคะสยามมินมีราคาคละวาระค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ4 บาทนะคะคละวาระมาได้เลยคละวาระมาค่ะแต่เหรียญที่ป้านาถแยกราคาให้นะคะก็จะมีอยู่ เหรียญอะไรบ้างล่ะ 4-5 เหรียญน่ะที่แยกราคาเป็นราคาแพงอะนะคะเหรียญ1 บาท1 บาทที่แยกให้ก็คือ เอาวาระก่อนเนาะ อันดับแรกก็คือเสด็จนิวัตค่ะเสด็จนิวัตป้านาถให้20 บาทนะคะผ่านใช้แบบนี้เสด็จนิวัต20 บาท ต่อมาจากเสด็จนิวัตก็เป็น3 รอบ1 บาท3 รอบนะคะรับซื้อ20 บาท1 บาท3 รอบรับซื้อ20 บาทแล้วก็ โปรยข้าวแล้วก็ WHO นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะ ถ้าเป็นวาระทั่วไปแบบนี้ค่ะเหรียญละ4 บาท เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะวาระทั่วไปเหรียญละ4 บาทแต่ถ้าเป็น4วาระที่ป้านาถบอกไปนะคะเหรียญละ20 บาทมีอะไรบ้างนะคะ1เสด็จนิวัตเหรียญละ20 บาท2 3รอบ1 บาท3รอบเหรียญละ20 บาท3 WHO เหรียญละ20 บาท4โปรยข้าวนะคะโปรยข้าวเหรียญละ20 บาทโปรยข้าวที่ด้านหลังเป็นแม่โพสพนะคะ เป็นแม่ถือรวงข้าวค่ะ เหรียญละ20 บาทอันนั้นผลิต2 ล้านเหรียญ WHO ผลิต1 ล้านเหรียญแต่ที่ ผลิตเยอะแต่ราคาถูกแต่ราคาสูงก็ตรงเสด็จนิวัตอะค่ะเพราะเขาได้รับความนิยมนะคะเป็นเหรียญที่มีความนิยมสูง ราคาก็จึงสูงตามเหรียญไหนนะคะที่ผลิตน้อยก็หายากก็จะราคาสูงและบางเหรียญไม่ได้ผลิตน้อยเลยนะคะอย่างเช่น3รอบนะคะแต่ราคาเขาสูงเพราะเขาได้รับความนิยมค่ะเหรียญ25 50 สตางค์นะคะ 2,500 รับซื้อเหรียญละ1 บาท 2,500 นะคะก็จะมี5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์50 สตางค์ค่ะรับซื้อเหรียญละ1 บาทนะคะส่วนเหรียญ1 บาท 2,500 ค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญ1 บาทนะคะปี 2,500 นะคะเหรียญ1 บาท 2,500 รับซื้อเหรียญละ20 บาท1 สตางค์ อ๋อ1 สตางค์ไม่มี5 สตางค์10 สตางค์นะคะ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์และ50 สตางค์ค่ะ ปีพ.ศ. 2500 นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาทส่วน1 บาทค่ะ1 บาท 2,500 รับซื้อเหรียญละ20 บาท เนี่ยค่ะป้านาถรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถบอกชัดเจนหมดเลยเห็นไหมคะ เพื่อที่จะสะดวกต่อคนซื้อและคนขายสะดวก คนที่อยากมาขายท่านผู้ชมด้วยแล้วก็สะดวกป้านาถด้วยเพราะคนที่มาขายเหรียญให้ป้านาถทุกคนเลยนะคะที่มาป้านาถถามว่าดูคลิปป้านาถอยู่ใช่ไหมเขาบอกใช่มาจากคลิปมาจากบ้านแดงบ้างมาจากบ้านฟ้าบ้าง ป้านาถบอกดูแล้วรู้ใช่ไหมว่าป้านาถรับซื้อเท่าไหร่เขาบอกใช่รู้เห็นไหมคะง่ายมากเลยไม่ต้องมาอะไรมากมายเขารู้ราคาหมดแล้วอ่ะคนแล้วคนที่เขาตัดสินใจไม่มาขายก็ง่ายเลยเขาก็จะคิดว่าอุ้ยถูกเกินให้ราคาเท่านี้เองเหรอไม่ขายหรอกนี่ไงเขาก็ตัดสินใจได้เห็นไหมคะก็เป็นผลดีสำหรับคุณด้วยนะคะคุณก็รู้แล้วว่าป้านาถรับถูกเกินไม่ขายหรอกเนี่ยใช่ไหมคะแล้วก็ คนที่คือเขามีเยอะเขาก็คือไม่เก็บแล้วอ่ะยังไงก็ขายเท่าไหร่ก็ขายใช่ไหมคะเขาก็เอามา คือก็รู้เลยว่าเขาคิดมาแล้วว่ายอดที่เอามาทั้งหมดอ่ะ เป็นเงินเท่าไหร่ ค่ะ ก็แน่นอนชัดเจนง่ายป้านาถด้วยง่ายคนซื้อคนง่ายทั้งคนซื้อคนขายแหละนะคะตัดสินใจง่ายสุดเลยนะคะตามนี้นะคะเหรียญ 2,500 เหรียญละ1 บาทถ้าเป็นแต่เป็น1 บาท 2,520 บาท